ทุกคนคงอยากรู้นะครับว่าพี่นุกพาใครมาบ้าน
ตลอดคุณตลอด ให้ผมร้องช่วยคุณตลอดเลย เอฟ ซี เอฟ ซี โดนแกง เกมนี้ครับ FC โดนแกงครับ FC โดนแกงนี่ครับไปครับอยู่บ้านผมครับไปครับ พวกคุณโดนแกงแล้วครับพวกคุณโดนแกงแล้ว มันจะคิดอีหลีเลยเนาะ
คิดดีๆไปมาไปมา
มัน อย่าเพิ่งน้อง
เตรียมด้วย
โอ้โห เอฟ ซี บ้านเราโดนเราแกงครับวันนี้
ไปมาไปมาเตรียมโยกัน
เอามามาขอบใจอะไรน้องเด้อที่ใจแกง เอฟ ซี นี่แหละ เอฟ ซี บ้านห้องต้องถึงสิ
มันใจหลีมันใจหลีมัน
ครับเพราะต้องถึงสิ เอฟ ซี บ้านห้องเจอพอซุ่มโจ
แซวเล่นนิดๆนะครับแซวเล่นซื่อแซวเล่นซื่อ
เออ แกงไม่ค่อยอ่ะเจอใครก็มาแกงขึ้นอ่ะ จะเจอ คือจะกัดหมอนอ่ะไอ้ ไอ้นุกมาไปมาบ้านไอ้นุกมาไปมาบ้าน เจอแกงคืนซะบ้างจะได้รู้สึก แสบจริงๆเลยนะมัก ถ้าพามาจริงใครจะไปออกสื่อมาเถอะ เราต้องมาบอกดอกซุ้มเจ้ากับเสียเบิร์ดมาหันซุ้มเจ้าเสียเบิร์ดน่ะล่ะซุ้มเจ้าเสียเบิร์ดเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกซุ้มเจ้าเสียเบิร์ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะมากครับน้องออฟประสัน
เอา ไม่ใช่
โอ้แกงเขาขึ้นน่ะ
เออ
แกงเขาขึ้นน่ะ พี่โอมร้องเพราะจังข่าวสัน
เฮ้ย
เออเอากับไปรวดเอาซุ้มเจ้าไปรวดก็นอนเอาไปรวด เพราะมากพี่แจ็คกี้ประสัน
มันบอกอีกจบอ่านเอาเลย
เอาเขาเขาพี่มาเอาใครเป็นคนตีกลองเอาชื่ออะไรเอา ไอ้แกงอีกแกงอีกซ้อมเพลงไอ้น้ำเนี่ยเจ้ายังมาส่งเพลงขอยอย่างก็ได้เอ สวัสดีพี่เอพัตระนะครับเชียร์หนึ่งพี่พี่นุกมากครับอาจารย์บอกไปเด้อตุ้มเจ้าบอกไปเด้อ บูดดี้ไปอีกแหละบอกไปทั่วไปที่ โดนโดนเราแกงแต่ไม่ยอมรับว่าว่าพลาดที่เราแกง เอฟ ซี บ้านเรารับไม่ได้
เชื่อเชื่ออีหลีเนี่ย
เสืออีหลีเลยอ่ะคือจะ เฮ้ยสวัสดีน้ำเตยคุณห้าห้ามาทำไมผมเพิ่งเห็นเนี่ย ไปไป คุณไม่ให้ความสำคัญผมคุณไปดูพี่กิต ผมจะไม่ร้องแล้ว น้ำเตยก็มากับเขาเลยน้ำเตยระวังไว้ดี นี่คือน้องของผมที่น้องคนหนึ่งที่ผมรักมากนะน้ำเตยเนี่ยเขามาแกล้งผมอย่างนี้ได้ยังไง คุณเข้ามาตอบผมอีกสิไปไปว่าคุณแคร์ผมหรือพี่กิตมากกว่ากัน น้ำเตยคุณจะทำอะไรเนี่ย เข้ามาต้อง ตั้งแต่พี่นุก พี่ก้องพี่เบิ้ลแล้วเป็นพี่ก้องพี่เบิ้ลแล้ว ผมลูกค้ารนครับน้ำเตยพี่เองอืม อย่าไปเชื่อ เอฟ ซี เขานะ อย่าไปแกล้งช่วยเขาน้ำเตย ชอบมาก นุกสิงมาศ เบิ่งดูน้องกูด้วยนี่
ผู้ใด
ขนาดน้องกูด้วยนี่ น้ำเตยมาตั้งนานโหน้ำเตยคุณไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย กูได้บ่ได้ลองเพียงสมันถ้าอ่านแต่คอมเมนต์อะไร หยอกปัจจราคาอีอี ทำไมจะจำไม่ได้พี่เต๊กไงถูกเอาอีกแล้วน้องกูเอาอีกแล้ว มากมากเอาเพลงยังมาเปิดดังๆให้เอฟซีเราลำคาญเนาะ
เอาจริงปะล่ะ
เอาไง
ไล่สดทีมไปเขาไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลยไล่สดทีมไปเลย
เออ เออไล่ที่ไม่ทีละ
อืม เปิดอาจารย์ยอดให้เพื่อนฟังแล้วก็นอนหลับไปพร้อมกัน
เบื่อจัดอยู่
เปิดอาจารย์ยอดฟังแล้วก็นอนหลับไปพร้อมกัน
นางลำหน้าศพ
เออนี่นี่นี่
นั่ง
ศพล่อเสือ
นี่แม่นางลำหน้าศพเนี่ยแต่ยานอยู่ดิ
ศพล่อเสือ
เดี๋ยวนะ
นั้น
ให้มัน เราเปิดให้มันตั้งใจฟัง
โด่งดังมากเป็นวงใหญ่เล่นดีมีนางรำสวย แล้วก็ที่สวยที่สุดก็คือลูกสาวนายโทนเจ้าของคณะ
ไปนอนน้ำเตยไปนอนเลยไปนอนเลย
มีชื่อว่าเทียนหอม
สวัสดีค่ะ
งานศพก็มีมาจ้างวงปีพาทย์ นายโทนก็จะมีงานไม่ได้ขาด
ชามยอดก็มาฉัน
วันไหนว่างนายโทนก็จะเรียกลูกวงมาซ้อมอยู่เสมอ
คอยสิให้ คอยสิชุ่มจอยานผี
นางรำก็จะต้องมอน นายปลื้มก็เลยเป็นที่ถูกอกถูกใจนายโทนเป็นอย่างมาก ส่วนเทียนหอมนั่นก็เกิดความรักและชอบพอในปลื้มลงไปอาบน้ำที่โอ่งหลังบ้านเทียนหอมก็แกล้งไปนั่งที่ใต้ถุนเรือน
เขาพยานมาก
อืม
เขาพยานเขามา
ฮะ
เขาพยาน เอาอะไรอยู่ข้างหลังมาสัน
มันตัวมันตัว
ชอบจังมาสัน โอ้ยย่อม เอฟ ซี ขอย่อมซุ้มเจ้าอีหลี เอฟ ซี อะไรขอย่อมซุ้มเจ้าพ่อเศร้าแกงเศร้าแกงเลยแล้วเศร้าแกงก่อน พอแล้วพอแล้วเลิกแกงแล้วพอแล้ว เลิกเล่นแล้ว เศร้าเด้อบ่เป็นเด็กหน่อยดิ <laughs> ไอ้แล้วเอาผมหนามาลงแน่บ่ มันปักตาผมผมเลยบ่ค่อยอยากเอาลง ไม่พี่เขาทำฉีดสเปรย์ยังไงมันเลยแข็งมันเนี้ย อันนี้คือทรงทรงเดิมมาตั้งแต่ อยู่มหาลัยเลย อันนี้ก็ทรงเดิมครับ อันนี้ก็ทรงเดิมเลยตั้งแต่อยู่มหาลัยเลยนะครับ พุงยิ้มแล้วทุกคนนี่พุงยิ้มเห็นไหม เออเดี๋ยวสิเลนครับสิเลนแล้วสิเลนแล้ว ทรงเดิมหล่อ มันก็ นุกก็มากอยู่ครับทรงนี้แต่ว่า อืมมันปักตาเนี่ย ตอนนี้นุกใช้ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็จะบอกทุกคนเดี๋ยวเผื่อทุกคนมาเห็นตัวจริงแล้วแบบ ในดูในจอเอ้ยคือรอเหรอวะเดี๋ยวไปเห็นตัวจริงต้องรอแท้ๆเลยแต่จะบอกว่าตัวจริง ตัวจริง นานานุกนะครับนุกนุกเป็นสิวนะครับนานุกเป็นสิว แล้วก็ไม่ได้ perfect แล้วไม่ได้หล่อนะครับ <laughs> ต้องบอกไปก่อนเดี๋ยวขันเจ้ามาพอเดี๋ยวเจ้าจีบ้าข่อยไปบอกมาพอข่อยไปกลับไปบอกเลยโอ้มันไม่ได้รอดอกมันรอแค่ใน Facebook ซื้อจริงสินะ นะครับ บอกไว้ก่อน เจนนี่บอกมันออกไปเลย อ๋อเขาเข้ามาแซวแฟนเขา มาร์ค แฟนเขามา
ใคร
บอกมันบอกมันนอนดีๆแน่มาสัน
ใคร
บอกนอนดีๆหน่อยมาสัน มึงถามหามึงกันถามหามันอยู่เป็นตี
ใคร
บอกมันไปอาบมันบอกอาบน้ำเมื่อกี้อีหล่ะ เธอมาบอกมันอาบน้ำไอ้เจนี่มันไม่อาบน้ำเมื่อกี้นี่ แต่ว่าอาบน้ำซุกอะ อืม <laughs> ไอ้กูบอกแน่
หนักเลย เอาดูว่า
<laughs> นั่นแหละ กูบอกดอกกูบอกดอกเป็นเรื่องของสวนแหละอืม
มันจะอยู่สมัยผมเดือด
เจ้าเขินที่ใส่น้อยเขาว่า
เออเพื่อนยัง เราธรรมดาครับเราชิวๆเราเป็นเพื่อนกัน
นั่นแหละพี่นุกอย่าพูดไปแล้วกูบอกเรื่องสูดอกอืม บอกเรื่องสูดอก
มึงก็บอกเขาเป็นคนเข้าใจผิดมาเมียนเด้อ
<laughs> ว่าน้ำว่าอาบน้ำว่าอาบปัญญาอย่างหนึ่งอะนะ ไอ้กูบอกนะ ไอ้ไม้บอดีครับไอ้แบบบ่ท่านเศร้าบ่ท่านเศร้า บ่ท่านเศร้าสะบ้อล่ะ จับหอมแก้มสะบ้อล่ะ โอ้ย อาบอาบจะมาหาว่าบ่ข่อยว่าอาบน้ำเด้อ โอ้ผู้ใดเจนี่แหมเอิ้นเจอย่างเดียวได้อข่อย เจไอนี่จะมาหาว่าข่อยว่าอาบน้ำเด้อ สวัสดีทุกคนครับขอบคุณวันนี้นะครับนะครับแล้วก็ดีใจสำหรับรอยยิ้มทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยๆนะครับผมขอให้ติดตามนุ๊กปายและบ้านสิงห์เป็นนานๆนะครับรักทุกคนเสมอครับ บ๊ายบายลูกมัก บ๊ายบายเจนี่ดู มึงลองส่งจูบเจนี่ดู
ไม่ไม่
ส่งจูบเจนี่ดู
บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ
ส่งจูบเจส่งจูบเจนี่ดู
แล้วก็ส่งสิเลย
ส่งจูบเจนี่ดู
บ๊ายบายครับทุกคน
ส่งจูบเจนี่ก่อน
ไม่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 
เร็วๆ
ไม่ไม่
คันมึงตัวเขา ขอให้มึงบ่ดัง <laughs> ส่งจูบเจนี่นะ
ไม่ได้ไป
เป็นเลย <laughs> นี่นี่นี่ บ๊ายบายครับ